สวัสดีตอนบ่ายๆ ครับ บ่าย 2 บ่าย 2 โมง เดี๋ยวไปแก้มือครับ ไปแก้มือ ตอนเช้ามันได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าตอนบ่ายๆ นี้เราจะได้แต้มไหม เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ ไปครับ ไปเบิ่งก่อน มีตัว มีตัว ท่าตั้งโดน บ่ได้ยิงจักบาท มองแม่ง ใกล้มืดแล้ว ใกล้ค่ำแล้ว มีคุ้มค่าด้วยวะ เอาจนมืดเลยสิวะ ไม่ครับ จอบเบิ่งไหม ยังบ่ยอมเด้นี่ ยังบ่ยอมเด้นี่ ไปต่ออยู่เด้นี่ ตัว ฮะ โอ้โห ดูตัวไหนไม่รู้ แต่ว่าชักเลย โอ้ เต็มเต็ม โอ้โห ตอนบ่ายมาแล้วครับ หนึ่ง เสียบ เสียบกกคอฮอดหางครับ ไม่เล็ก ไม่เล็ก พอได้ต้ม 3 นิ้วอยู่ 2 นิ้วครึ่ง มันๆ ครับ แต้มแรกมาแล้วตอนบ่าย สรุปได้แต้มเดียวครับ ย่างจนมืด ตะเว็นใกล้ตกดินแล้ว จักโมงแล้วบุ 5 โมงแล้วมั้ง 5 โมงกว่าแล้ว เจอกันใหม่ครับ เมื่อยๆ ล้า อ่อนแรง สวัสดีครับ เฮ็ดเวียกก่อน